ไปทำอะไรมาตำรวจก็ต้องขอคนว่า เข้าไปอยู่นั่น ไปทำอะไรมา
เอางี้เดี๋ยว หมายศาลเนี่ยโอเคดูแล้วเข้าใจแล้วนะ ผมรองผู้กำกับพันตำรวจโทธีรบูลและนี่สารวัตรที่เหลืออันนี้คนนี้ผู้กองที่เหลือก็เป็นตำรวจสืบสวนนครบาลนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆสุรชัยเนี่ย มีการใช้บัญชีคนอื่น ไปกดเงินนะ กดเงิน เราจะปฏิเสธไหม
เอาไม่ค่ะ
โอเคนะโอเคถ้าไม่ปฏิเสธเนี่ย เดี๋ยวผมจะถามรายละเอียดทีละประเด็น ว่าเงินเนี่ยบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีใคร เราได้มาได้ยังไง คือมาเนี่ยมาค้นบ้านเพื่อหาพยานหลักฐาน
อ๋อ
จากสิ่งที่เราไปกระทำ ที่ ผิดกฎหมาย
อืม
เข้าใจไหมที่มาเนี่ยนะเนี่ยเจ้าที่ตำรวจหมด
ครับผม อ่ะครับ
เป็นสืบนครบาลนะครับ
ครับผม
เข้าใจแล้วเนาะ
อ่ะครับครับ
มันเป็นบ้านเรา
อ่ะครับ
แฟนเราอยู่ด้วยกันก็เลยต้องมาค้นบ้านหลังนี้
อ่ะครับผม
โอเคนะเข้าใจ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นลำดับแรกโอเคเดี๋ยว เราไปดู
เดี๋ยวเอาบัตร ATM อ่ะบัตรประชาชนบัตร
เอาบัตรประชาชนก่อน
ATM อยู่ไหน
บัตร ATM
เดี๋ยวขอเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์
ได้ได้
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์
ใส่เสื้อเหรอก็ได้ผู้ชายเสื้อ
เอาค้นจากข้างนอกไปข้างในแล้วกัน
ทีละคนทีละคนเข้าไปคนเดียวเนาะเข้าไปคนเดียว
คน
หนึ่งคือจะต้องได้ ไม่ว่ามันยากเย็นเท่าไร
แล้วบัตร ATM ที่ใช้กดตังค์อยู่ไหน
เขาให้แก๊ปมาเอาไปหมดแล้ว
แล้วบัตร ATM เขาไปแล้ว
ใช่
แล้วคือเราตั้งสตินะก็เดี๋ยว คือ ถ้าเราบอกว่ามีคนเอามาให้เราเราก็ต้องระบุได้ว่าเป็นใครนะ
มันก็กดได้อีก 5
ไม่ เกี่ยวหมายถึงว่าทั้งหมดเรากดมาเท่าไหร่แล้วเราได้มีส่วนได้ส่วนเสียเท่าไหร่
อ๋อที่หนูได้เสียใช่ไหม
ไม่ต้องงงเลย
เป็นเสร็จแล้ว